ง่ายจนงงโยเกิร์ตชีสเค้กอร่อยฉ่ำละมุนลิ้นสูตรนี้การันตีว่าจึ้งจริงวิธีทำอย่างง่ายไปทำขายบอกเลยว่าปังจัดมาเลยเครื่องปั่นใส่ครีมชีสโยเกิร์ตของชีสบารอนใส่มาเลยทั้งกระปุกบอกเลยเนื้อคือแน่นมากใส่แบบเต็มคาราเบลแล้วไก่สี่ฟองลงไปได้เลยข้าวโพดน้ำตาลทรายขาวก็ตบด้วยกลิ่นวานิลาเท่านี้คือจบแค่นี้ก็ทำเค้กได้แล้วไงเลิศปะล่ะก็เอาไปปั่นให้ละเอียดประมาณนี้คือแจ่มเลยนี่ถือว่าเป็น
โย อร่อย สุด แถม เอา อันดับแรก ใส่ กรีก ใส่ บอก พอ ไข่ ตอก แป้ง น้ำ แล้ว เท่า มี เป็น แล้ว ประ พัน
option เสริมร่อนเนื้อเค้กจะได้นุ่มละเอียดขึ้นเสร็จแล้วก็เตรียมพิมพ์ไขมาพลังภายในก็เทเนื้อเค้กลงไปได้เลยอากาศจะแอบเยอะหน่อยมีวิธีแก้ง่ายๆแค่ใช้ตะเกียบก็วนสักเจ็ดรอบม้วนเลขขึ้นมาเองพานนี้คิดคำบรรยายไม่ออกเข้าเตาอบเลยสิบนาทีบอกเลยอันนี้นานจนลืมผลลัพธ์คือคุ้มค่าหน้าตาอย่างกับเค้กญี่ปุ่นแต่งน้องด้วยน้ำตาลไอซิ่งไฮโซขึ้นมายังไฮโซไม่พอใช่ไหม
ร่อน เนื้อ พอ กระดาษ จัด แล้ว ฟอง แต่ ง่าย แล้ว อันนี้ เพราะ แล้วก็ ห้า บอก ตับ หน้า ตก ดู ยัง อ่ะได้
จัดมาสตรอเบอรี่สี่ลูก
แล้วก็
mix berry อีกสักหน่อยเลยอันนี้คือที่สุดกินเลยไม่รอแล้วหน้าตาดีคือสิบเต็มสิบตามตรงสูตรเนี้ยมาแล้วสองรอบรอบเนี้ยอร่อยกว่ารอบแรกปรับสูตรให้ถูกปากขึ้นตักกินสักทีให้ดูเนื้อซะก่อนเห็นก็รู้แล้วนุ่มละมุนแน่นอนนี่คืออร่อยจริงที่ชอบชีสเค้กเลยต้องลองเปรี้ยวแบบละมุนยังไง
บอก หั่น ความ บอก ทำ แต่ เพราะ ได้ อ่ะ แค่ ว่า อันนี้ ใคร บอก เปรี้ยว กิน